สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้ฟางมี Honda Civic FE 1.5 EL ปี 2021 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ 1 คันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 649,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทนะคะ พี่ๆการันตีโครงสร้างสวยๆกันอีกแล้วค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟางฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะพี่ๆคันนี้ได้เป็นปี 2021 ค่ะ สีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ ได้เป็นสีดำ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะคะ มีมาให้ครบเลย ไฟหน้าใสๆสวยๆนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ล้างยังไม่ปรับสภาพนะคะพี่ๆ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ เดิมแท้โรงงานค่ะ แม็กสวยๆเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวล้างสปารถยังไง เดี๋ยวมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อย กระจกสวยๆไม่มีแตกนะคะ พี่ๆใช้งานได้ปกติเลย มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถค่ะ ภายในได้เป็นโทนสีดำนะคะคันนี้ กระจกออโต้2บานปรับพับกระจกไฟฟ้าค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆเลย เบาะหนังสวยๆตึงๆเลย อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู มาพร้อมระบบ Engine Start นะคะ เลขไมล์ 103,000 โลค่ะ คันนี้เลขไมล์ 103,000 โลนะคะ มาพร้อมเครื่องเล่น บลูทูธ Apple CarPlay ได้หมดเลยนะพี่ๆ Android Auto มาพร้อม Air Auto และก็เกียร์ออโต้ค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคันนี้ไม่มีช้ำ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบนะคะ คอนโซลหน้านี่ดีไซน์แบบว่า สปอร์ตเลย เท่มากคันนี้ เป็นรถมือเดียวนะคะพี่ๆ รถมือเดียว ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย เบาะหนังค่ะ สีดำ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำ ฝ้าเพดานด้านบน สภาพสมบูรณ์ค่ะ กระจกแต่งหน้านะคะ มีซ้ายขวาเลยพี่ๆ ไฟ ติดนะคะ ไฟติดทุกดวง แล้วก็กระจกมองหลัง ตัดแสงแล้วเรียบร้อยเช่นกัน แอร์เย็นๆเลยค่ะพี่ๆ แอร์เย็นๆเลยนะคะคันนี้ เลขไมล์100,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ รถปี 2021 นะคะ คันนี้ได้ คันนี้ราคา 649,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะ กระจกพาร์ทเดิมโรงงานทุกบานเลยค่ะพี่ๆ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ หัวน็อตสวยๆภายในไม่มีช้ำเลย สวยๆภายในไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ สวยเดิมเลย การันตีโครงสร้างค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ มาพร้อมกล้องถอย เซ็นเซอร์ถอยแล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลย โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนค่ะ ใครที่กำลังมองหา Honda Civic FE อยู่นะคะพี่ๆบอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ มาพร้อมยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์ครบนะคะ รอยเชื่อมรอยซีลค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมแท้โรงงานเลย อันนี้พี่เขาเพิ่ง QC เสร็จนะคะ ยังไม่ล้างยังไม่ปรับสภาพนะคะ รอปรับสภาพรอเก็บงานนะคะ เดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไฟพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นตัว 1.5 EL นะคะคันนี้ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไข โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ กระจกพาร์ทเดิม โรงงานค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีขยับเลยพี่ๆ สวยๆเลยค่ะ โครงสร้างสวยๆ ภายในไม่มีช้ำแผงประตูไม่มีรอยขีดรอยขูด เบาะหนังเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ สวยๆ ตึงๆเลยพี่ๆ เบาะหนังสวยๆ ตึงๆเลย ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ คอนโซลหน้านี่คือแบบ ชอบมาก เท่มากเลย คอนโซลหน้านี่สวยๆ เท่ๆเลยพี่ๆ ในส่วนของเบาะนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุม ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะเพจรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ ภายในสวยเดิมไม่มีช้ำการันตีโครงสร้างค่ะ กระจกบานหน้า part เดิมโรงงานเช่นกันนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลย เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ